สวัสดีค่ะ จูจูดี้ศรีโคราชนะคะ เดี๋ยววันนี้จูดี้จะพาทุกท่านมาทำผักกาดดองนะคะ เป็นผักกาดเขียวนะคะนี่ค่ะ ที่เห็นนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดถูกใจ และกดกระดิ่งให้จูดี้ศรีโคราชด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ เดี๋ยวจูดี้จะมาล้างด้วยน้ำเกลือก่อนนะคะ มาหมักน้ำเกลือค่ะ เอาเกลือมาหมักนะคะ หมักแบบนี้นะคะเขาจะดูดซึมน้ำได้ง่ายนะคะ น้ำดองค่ะ จูดี้จะดองเป็นเปรี้ยวหวานนะคะ เค็มเปรี้ยวหวาน โอเคค่ะ เป็นสูตรถนอมอาหารเลยนะคะ เดี๋ยวเขาจะมีน้ำออกมาค่ะ แล้วจูดี้ก็จะล้างออก โอเคค่ะ ต้องใส่ข้างในด้วยนะคะ แหวกๆใส่นิดนึง เท่าที่ใส่ได้ จูดี้ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ อืม ใส่ไปแบบนี้เลย เสร็จแล้วค่อยมาดูขั้นตอนต่อไปนะคะ โอเคค่ะ ค่ะเขาจะมีน้ำออกมาแบบนี้นะคะ นี่ หลังจากที่เราไปตากแดดนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะนำไปล้างน้ำนะคะ นี่ค่ะ ที่เราหมักไว้ หมักคู่กับเกลือนะคะ ความขื่นของผักค่ะ ก็จะออกมาในน้ำเกลือเนาะ เขาจะไม่มีกลิ่นขมกลิ่นเขียวอะค่ะ กลิ่นเขียวของผัก จูดี้จะมาล้างก่อน พอล้างเสร็จแล้วเราค่อยเอาไปใส่ขวดโหลนะคะ เอาไปใส่โหลของเราที่เตรียมไว้ค่ะ อืม นี่นะคะ แล้วเราก็จะล้างออก ค่ะ จูดี้จะล้างให้เสร็จก่อนนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวจูดี้จะเนี่ยค่ะ หั่นออกมาแบ่งครึ่ง แบ่งครึ่งผักนะคะ เวลาทานเราจะได้ทานง่ายๆขึ้นนะคะ นี่ค่ะ จูดี้จะหั่นออกมาแบบนี้ จะมีความเปื้อนนี่ค่ะ จูต้องล้างก่อน จะมีความเปื้อนอยู่นะคะ ล้างก่อน
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared. Take my hand together, we'll make a stand. We've got to fight to find a way. Dare to fall to find out what to say.
หัวไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ ไม่เป็นไร
No more hate. Just admit that you're just afraid. Time to let go of all your fears and pride. Stand up beside me, don't you hide. We can build a better place if we can just find a way. Then we can live a better day. Rise from the ashes, from the anger, from the war. Let's come together, lift your spirit for the cause. We should be equal, should be living free. All together, one and all, let's build a dream.
พักทิ้งไว้นะคะ ให้สะเด็ดน้ำค่ะ
No more hate. Just admit that you're just afraid.
Let go of all your fears and pride. Stand up beside me, don't you hide. We can build a better place if we can just find a way. Then we can live a better day. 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 Rise from the ashes, from the anger, from the war.
ค่ะเราใส่ให้หมดนะคะ
Let's come together, lift your spirit for the cause. We should be equal, should be living free. All together, one and all. All together, one and all. All together, one and all. Let's live a better day.
น้ำเดือดแล้วปิดแก๊สได้เลยนะคะ แล้วก็พักทิ้งไว้ค่ะ ให้เย็นนะคะ แล้วก็เอามาใส่ในผักที่เราเตรียมไว้ค่ะ โอเคค่ะ เย็นแล้วนะคะ ใส่ลงไปเลย เรียบร้อยแล้วนะคะ บ๊ายบาย